อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุคน แฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ็คกี้ผ่านไปด้วยดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ อีกหนึ่งวัน สำหรับหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็อ่า โอ้ย เพราะว่ามันเป็นอีหยังรถสตาร์ทบ่ติดตำรวจเต็มอยู่ ผ่านไปอีกหนึ่งวันค่ะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ มื้อนี้แจ้งแล้ว เรียบร้อยแล้วผ่านไปอีกหนึ่งมื้อ มื้อนี้ก็เดินทางไปต่อที่บ้านโคกราม บ้านโคกรามจัตุรพักษ์พิมาน หมอลำใจเกินร้อยไปทำการแสดงอยู่หัน อยู่หม่องนี้ระเบียบวาทศิลป์มาแสดงต่อนะคะ อยู่ตรงนี้ระเบียบวาทศิลป์มาทำการแสดงต่อ ตื่นได้แล้วแล้วปุ่นวุ้ย เดินทางไปบ้านโคกราม ระเบียบวาทศิลป์ โอ้ย จะแม่นโพดโพขี้เราก็ได้ อือหุ่นบิดไปแล้ว รถตำรวจไม่มีการตีกันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องพี่ตะวันลิน ฝนริน ฝนรินเมื่อคืนนี่ฝนรินมาข้าวหนึ่งจนได้หยุดทำการแสดง แล้วก็กางเต็นท์ให้อาจารย์นักดนตรีนะคะ ฝนรินข้าวหนึ่งช่วงหนึ่ง ได้กางเต็นท์ให้อาจารย์นักดนตรีแล้วก็ทำการแสดงต่อคือเก่า หมอลำใจเกินร้อยแสดงต่อได้นะคะเพราะว่าขอให้แต่อาจารย์นักดนตรีบ่ได้มีหมองเปียก หมอลำเปียกก็สร้างวัฒนธรรมดนตรีอย่าเปียก นะคะ จะสั่นละครับพี่น้องค่ะเอาเดินทางกันต่อ หมอลำใจเกินร้อยค่ะอย่าลืมให้กำลังแรงใจนะคะบ้านโคกลาม อำเภอจัตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เดินทางกันต่อแล้วนะคะ เก็บของขึ้นรถ พอกันเด้อพี่น้องร้อยเอ็ดเด้อ จัตุนะคะไปทุกปีปีกายกับไปปีก้อนกับไป บ๊ายบาย